ธรรมะไม่ได้ยากแค่มีสมาธิตั้งมั่นในกายบ่อยๆซ้ำๆในสมัยก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะใช้คำว่าพุทโธ เนี่ยพุทโธพุทโธพุทโธพอพุทโธจิตมันตั้งมั่นเนี่ยจิตรวมลงเนี่ยพุทโธจะหายไป พอพุทโธหายก็จะเหลือแต่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก นี้ลมเข้าลมออกจิตก็จะตั้งมั่นเข้าไปอีกลมก็หาย เห็นไหมได้อารมณ์ฌานมาแล้ว ทีนี้พอได้อารมณ์ฌานพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านจึงเห็นว่ากายมันไม่จริงอ่ะเพราะลมมันหายกายมันจะหายไปด้วยณตอนนี้ที่ฟังอยู่เนี่ยกายก็หายไป พอพูดถึงกายกายจะกลับมาทันทีเลย กายจะมาเป็นช่วงๆจิตจะตั้งมั่นในกายได้แค่ช่วงเดียว ถ้าสังเกตเห็นอย่างนี้บ่อยๆเดี๋ยวจิตก็จะทิ้งกายวันหนึ่ง ดังนั้นฐานกายจึงสำคัญมากในเรื่องของ การ เดินปัญญา ถ้าฐานกายไม่มี จะเป็นแค่ฟุ้งซ่านจะเป็นแค่ปรุงแต่งจะเป็นแค่ อารมณ์ปรุงแต่งไม่ใช่สภาวะจริงๆของจิตเป็นแค่จิตปรุงแต่ง แต่ถ้าอยู่ในกายแล้วเห็นอาการของจิตปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มเห็นความจริงฐานกายจึงต้องแน่นก่อน ดังนั้นอาตมาก็เลยให้พวกท่าน เอาจิตมาตั้งไว้ในกายบ่อยๆซ้ำๆเนืองๆจะใช้อานาปานสติก็ได้จะใช้พุทโธก็ได้จะใช้กายคตาสติก็ได้จะใช้รู้สึกตัวแบบไหนก็ได้ ขอให้จิตมาตั้งไว้ในกาย วันหนึ่งให้ได้100 ครั้ง ถ้าทำได้พวกท่านจะเริ่มตั้งมั่นเอง ประมาณนี้เนาะ